นาฬิกาที่หยุดเดิน กับการรอคอยสัญชาติเกาหลีกันครับ นาฬิกาที่หยุดเดิน ระดา สาวไทยสู้ชีวิตที่ทำงานในเกาหลีมาหลายปี ใฝ่ฝันอยากถือพาสปอร์ตเกาหลี ลุงชเว เจ้าของร้านสะดวกซื้อจอมเฮียบ แต่แฝงไปด้วยความใจดี และรู้กฎหมายแม่นยำ เย้ ในที่สุด ลุงชเวคะ เดือนหน้าหนูก็จะครบ 5 ปีแล้วค่ะ หนูจะไปยื่นขอสัญชาติเกาหลีได้แล้ว 5 ปีเหรอ ระดา แน่ใจนะว่า 5 ปีของเธอกับ 5 ปีของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองน่ะ มันอันเดียวกัน ก็หนูมาทำงานตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปี 2019 นี่คะ ตอนนี้ตุลาคม 2024 ก็นับได้ 5 ปีเต็มพอดีเป๊ะเลย ไหนลองเล่าสิ 5 ปีมานี้ เธอเคยกลับไทยไปบ้างไหม ก็มีค่ะ ปีที่แล้วหนูกลับไปทำธุระที่บ้าน 3 เดือน เพราะวีซ่าเก่าหมดพอดี เลยกลับไปทำวีซ่าใหม่มาจากไทยแล้วค่อยบินกลับมา นั่นแหละระดาเอ้ย นาฬิกาของเธอหยุดเดิน แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่วันที่เธอบินกลับเข้ามาครั้งล่าสุดนั่นแหละ ฮะ หมายความว่ายังไงคะลุง ฟังนะระดา การนับระยะเวลาพำนัก 5 ปี กรณีทั่วไป หรือ 2 ปี กรณีแต่งงาน เขาดูความต่อเนื่อง continuity of residence ถ้าเธอออกนอกประเทศแต่ยังถือวีซ่าเดิมอยู่ และกลับเข้ามาภายในเวลาที่กำหนด นาฬิกาก็ยังเดินต่อ แต่ถ้าเธอปล่อยให้วีซ่าขาด หรือกลับไปทำวีซ่าใหม่มาจากไทยโดยทิ้งช่วงนานเกินไป ทางการเขาจะมองว่าการพำนักถาวรของเธอมันขาดตอนไปแล้ว วันที่สะสมมาทั้งหมดกลายเป็นศูนย์ โห แล้วแบบนี้หนูต้องเริ่มนับใหม่จากวันที่กลับมาเมื่อปีที่แล้วเหรอคะ ใช่จ้ะ และอีกอย่างนะ ระดาต้องดูด้วยว่าเธอถือวีซ่าระยะยาว ARC ตลอดเวลาไหม ไม่ใช่ว่ามาด้วยฟรีวีซ่าผีน้อยแล้วนับรวมนะ อันนั้นนับไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียว โธ่ แล้วถ้าเป็นเพื่อนหนูที่แต่งงานกับคนเกาหลีล่ะคะ เห็นเขาบอกว่าอยู่แค่ 2 ปีก็ได้แล้ว อ๋อ กรณีสะใภ้เกาหลีน่ะ กฎเหล็กคือ 2 ปีแบบต่อเนื่อง ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านเดียวกับสามีจริงๆ ไม่ใช่แค่จดทะเบียนทิ้งไว้แล้วตัวอยู่ไทย แบบนั้นเขาก็ไม่นับเวลาให้เหมือนกัน สรุปคือ หนูต้องดูแลวันพำนักให้เหมือนดูแลลูกในไส้เลยใช่ไหมคะลุง ห้ามขาด ห้ามเกิน ห้ามให้วีซ่าหลุด ถูกต้อง จำไว้ว่าความอดทนคือสมบัติของคนที่จะเป็นคนเกาหลี กลับไปนับวันใหม่ให้ดีๆ เอกสารทุกใบที่ประทับตราเข้าออกเมืองน่ะ คือหลักฐานชีวิตของเธอเลยนะ Insight Knowledge สรุปความรู้ เพื่อให้คุณไม่พลาดแบบระดา สรุปเงื่อนไขเวลาที่สำคัญครับ 1. ความต่อเนื่องคือหัวใจ การพำนักต้องต่อเนื่องตามกฎหมาย หากมีการเปลี่ยนวีซ่าหรือกลับประเทศ ต้องระวังไม่ให้มีช่วงว่างที่ทำให้สถานะการพำนักขาดตอน 2. นับเฉพาะวันที่ถูกกฎหมาย ระยะเวลาที่อยู่แบบผิดกฎหมาย หรือวีซ่าระยะสั้น เช่น วีซ่าท่องเที่ยว ไม่สามารถนำมานับรวมใน 5 ปีหรือ 2 ปีได้ 3. การนับวันที่อยู่จริง หากมีการออกนอกประเทศชั่วคราว เช่น ไปเที่ยว 1 อาทิตย์ โดยที่วีซ่ายังไม่หมดอายุ นาฬิกามักจะเดินต่อปกติ แต่หากอยู่นอกประเทศนานเกินไป ปกติคืออยู่นอกประเทศเกิน 60-90 วันต่อครั้ง เจ้าหน้าที่อาจพิจารณาหักลบวันเหล่านั้นออก หรือพิจารณาว่าความตั้งใจที่จะพำนักถาวรนั้นสิ้นสุดลง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระเกี่ยวกับข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ